เรียนท่านนายกนะคะแล้วก็ท่าน รองนายก ทุกท่านแล้วก็ท่านรองปลัดแล้วก็หัวผอ.กองทุกกองนะคะแล้วก็พ่อแม่แม่ทั้งหลายค่ะที่มาร่วมงานในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็รู้สึก ใจหายอยู่ค่ะว่า มื้อนี้ใจหายอยู่เห็นพ่อแม่แม่มากก็รู้สึกหาย
ห้ามให้เด้อห้ามให้เด้อ
ที่ได้มาอยู่ NONGETAO บ่แม่นว่า20กว่าปีเลยค่ะมาโดนกว่านั้นเพราะว่าแต่ก่อนนั่นเคยเป็น
ไม่ก็บ่ดัง ไม่ว่าเสียบแก๊ส
เป็นลูกจ้างอยู่รปช.เนาะค่ะสมัยก่อนที่นี่ สมัยนั้นมันมีเกษตรฟื้นฟูเนาะผู้ใดอยู่สมัยนั้นก็สิรู้ไปยืมเงินเกษตรเลี้ยงหมู มาที่นี่มัน ก็คือเป็น ซ้ำเป็นเสาหลักครอบครัวนะคะเป็นลูกผู้ใหญ่ แล้วก็พ่อแม่ก็เป็นชาวนาธรรมดาจนๆอยู่เฮียนฝากไม้ไผ่ค่ะสมัยนั้น ก็ไปถ่ายรูปไว้คือสินั่นอยู่ดอกคิดว่าสิวาดรูปไว้อยู่ค่ะก็มารู้จักก้าวมาคือมารู้จักNONGETAO เพราะว่ามาหาซื้อห้ำแม่ค่ะซื้อห้ำเลี้ยงหมู ขี่มอไซค์พ่วงล้อเขาพุ่นละน้องตอกแป้นมา รู้จักหมดว่าลงสีใด ของNONGETAOกับมีของพอพันธุ์แล้วก็ของ แม่อย่างอีกเนาะที่ขายตำบักหุ่งนั่นก็เคยไปซื้อ แล้วก็ของพ่อกิจนี่สิมาดู พ่อกิจอบต.เก่า จำได้หมดค่ะ มาหาซื้อเลิกงานมาซื้อค่ะเสาร์อาทิตย์มาก็เลยรู้จักแต่หุ่นมาที่นี่ไปสอบได้เลยคิดว่าโอ้ กันมีNONGETAOสิไปลงNONGETAOเลยมาลงค่ะ <laughs> เลยมาลงบรรจุอยู่นี่ ก็21 ปีกับ7 เดือนเนาะค่ะ ที่มาอยู่นี่ก็ มีความประทับใจหลายอย่างค่ะมาเห็นพ่อแม่แม่ที่ให้ความอบอุ่นหลายน้องๆคนที่มาก่อนที่สุดก็คือน้องแอลที่มาก่อนอยู่ประมาณ น้องแอลมาอยู่นี่กับดวงเนตรที่มาเจอกันนะคะ น้องดวงเนตรก็ต้อนรับดีน้องแอลก็ต้อนรับดีทุกคนที่อยู่นะคะ ที่มาคบกันก็พ่อรู้ใจกันอยู่ค่ะ มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็มีความสุขค่ะตลอดมาที่เฮ็ดมาค่ะ แล้วก็รักมองนี่หลายก็จนว่า ปฏิญาณก็เจ้าของบอกว่า บรรจุอยู่นี่เกษียณอยู่นี่ค่ะจนถึงมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตากรุณา ร่วมงานกันมากก็รู้สึกว่า น้องๆก็ให้ความร่วมมือดี ทุกคนค่ะเฮ็ดงานอิหยังก็สำบายใจไหมค่ะ บ่ได้หนักใจอิหยังมีหยังก็ช่วยกัน แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้จัดงานให้มื้อนี้ขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่าย ว่าสิท่านนายกหรือพ่อๆแม่ๆแล้วก็น้องๆทุกคน ที่จัดงานให้วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะถ้ามีอิหยังก็คือ แจ้งไปได้เด้อค่ะแจ้งผ่านน้องๆก็ได้ก็สิมาร่วมงานตลอดค่ะ มาตลอด
อย่ามา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มา